สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ BTube ช่องนี้นะคะ หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องค่ะ รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าที่เอให้จับตามองเนาะวันที่ 29 เมษายน เป็นวันครบรอบวันแต่งงาน ปีที่ 13 ของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทนะคะ ก็ รอมาจนกระทั่ง นะคะ ประมาณเวลา 1 ทุ่มของทางประเทศอังกฤษเขาก็คือจะช้ากว่าเราเนาะ ก็โพสต์มีโพสต์ออกมานะคะใน Twitter นะ เป็นโพสต์ของทางเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทเอง ก็ส่งรูปถ่ายวันแต่งงาน ก็คือในวันนั้นนะคะ เมื่อ 13 ปีก่อนที่ทั้งคู่แต่งงานกัน แต่ว่าหลายคนสงสัยมากเลยอ่ะ มันเป็นภาพนี้อะค่ะ อ่ะ มาดูนะ ภาพนี้อะค่ะ เป็นภาพขาวดำอะ เขาบอกว่า เจ้าชายหรือเจ้าหญิงเนี่ยแหละ เป็นคนไม่รู้ใครโพสนะ อาจจะเป็นสตาฟเป็นพนักงานหรือเจ้าชายโพสเอง เจ้าหญิงโพสเองเราไม่ทราบได้ เขียนว่า 13 years ago today ก็แปลว่าวันนี้เมื่อ 13 ปีก่อน แล้วก็เป็นรูปขาวดำ แล้วก็เป็น สัญลักษณ์กล้องถ่ายภาพ แล้วก็เป็นชื่อของช่างถ่ายภาพเนอะ มินลี่อะไรเงี้ย แล้วคนนี้โพสต์ไปไม่นานเลยนะคะ แป๊บหนึ่งเอง คอมเมนต์มาอย่างเยอะอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ก็ไปเจอบางคอมเมนต์ก็เขียนมานะคะว่า มีใครที่ไหนเขาใช้รูปครบรอบวันแต่งงานเป็นรูปขาวดำกันบ้าง มันก็น่าสงสัยนะทำไมต้องใช้รูปขาวดำอ่ะ เอาเป็นสีสันสดใสตามความเป็นจริงไม่ดีกว่าหรอ เพราะว่า ถ้าให้มองนะข้อแรกนะ เจ้าหญิงเคทก็กำลังป่วยอยู่เนาะ อาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงเคทเป็นคนโพสต์ถ้าให้ดูแล้ว แต่ปกติเจ้าหญิงเคทบอกว่าเจ้าหญิงเคทจะเป็นคนโพสต์เองนะคะ แต่คนป่วยอยู่อ่ะ แล้วยังไปใช้รูปที่ เป็นขาวดำอ่ะ มันก็ยิ่งดูแล้วมันก็หดหู่ป่ะ ในฐานะคนป่วยเนาะทำไมใช้รูปขาวดำตั้งแต่วันคริสต์มาสปีที่แล้วแล้ว ใช้รูปครอบครัวเป็นรูปขาวดำคือ จะบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนสไตล์มาเป็นรูปชอบรูปคลาสสิกอย่างนั้นหรอ แต่ว่า เอาจริงๆในสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวเซนซิทีฟขนาดนี้อ่ะ ไม่รู้สินะ ไม่ควรอ่ะ เราก็บอกอะไรไม่ได้อะนะ หรือว่า ประเทศทางตะวันตกเขาไม่ถือกันหรือเปล่า เพราะว่าขนาด ในพิธีแต่งงานอ่ะ แขกที่ไปร่วมงานก็ยังใส่ชุดขาวดำไปได้เลย บางทีความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมมันต่างกันเนาะ แต่เอาจริงๆก็วันครบรอบแต่งงานจะมีใครใช้รูปขาวดำหรอน้อยมากนะ ยังไม่เคยเห็นนะ ส่วนมากก็จะเป็นรูปสีรูปอะไรก็ว่าไป คือใช้รูปในวันแต่งงานน่ะโอเคไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้เจ้าหญิงเคทยังไม่พร้อมช่วงนี้ที่จะถ่ายรูปใหม่ให้เห็นเนาะ ทุกคนเข้าใจดีค่ะ แต่ว่า มีนัยยะอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าคิดมากไปอีกแล้วชาวเน็ตคิดมากไปอีกแล้ว ตอนนี้คือวังทำอะไรก็ผิด เอารูปครั้งก่อนที่เมื่ออาทิตย์ก่อนวันเกิดเจ้าชายหลุยสุดท้ายก็ส่งรูปออกมาก็ผิดอันนั้นรูปสีนะไม่ได้รูปขาวดำก็ผิดอีกหาว่าเป็นรูปเมื่อปีก่อนบ้างล่ะ นะคะไม่ใช่รูปปัจจุบันบ้างล่ะก็คือจับผิดตลอดขนาดว่าฉันเอารูปไม่ใช่รูปขาวดำเป็นรูปสีมาก็จับผิด นะ หรือว่าวังจะใช้วิธีฉันไม่สนไม่อะไรแล้วก็ ทำเป็นพิธีไปอย่างนั้นแหละจะรูปอะไรก็ ทำไปเลยไม่ค่อยสนใจอะไรมากแต่เรื่องพวกนี้มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆอ่ะ นี่โอ้โห ก็คืออย่างที่ทราบกันอ่ะชาวเอเชียเราถือมากนะรูปขาวดำพวกเนี้ยก็คือตามความเชื่อเนอะ แต่ก็อย่างที่บอกอย่างงานวันแต่งงานมันอะไรเขาก็ใส่ชุดขาวดำไปอ่ะเนาะแขกผู้ร่วมงานก็เลยเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ถือกันแต่ไม่รู้สินะ ในฐานะ คนในวังในพระราชวงศ์ชั้นสูงอ่ะ ไม่งั้นก็ต้องบอกว่าถ้าทีมงานเป็นคนโพสต์ก็ต้องบอกว่าทีมงานไม่เก่งอ่ะ ก็มีข่าวนะไม่ใช่ว่าเอพูดเองนะเพราะว่า เมื่อประมาณเดือนก่อนมั้งคะ ก็มีรับสมัครงานเจ้าหน้าที่ในวังเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ทางสื่อโซเชียลอะไรพวกนี้แหละเขารับสมัครตำแหน่งงานใหม่ ตอนนั้นก็เลยเป็นหัวข้อถกเถียงกันว่าอ๋อวังคงตระหนักรู้แล้วเนอะว่าตัวเองอ่อนเรื่องของประชาสัมพันธ์ทางโลกออนไลน์ก็เลยรับสมัคร พนักงานใหม่เข้าวังไปทำงานเรื่องพวกนี้ประชาสัมพันธ์ในสื่อทางออนไลน์ แต่พอมาตอนนี้ก็ อ่อนมั้งหรือว่าเขาอ่อนประสบการณ์ป่ะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆแล้วก็รู้อยู่ว่าตอนนี้คนจ้องจับผิดแต่ก็ยังมาใช้รูปขาวดำให้มันเป็นประเด็นอีกแหละเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกอะเพราะว่า เพิ่งโพสต์มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็นี่ยังไม่เห็นคอมเมนต์จากโซเชียลมากนะ แต่ก็เริ่มมีมาแล้วเหมือนกันว่าแบบใครเขาใช้รูปแต่งงานเป็นรูปขาวดำกัน เนี่ยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวต้องตามมาอีกเยอะเลยอะ วิพากษ์วิจารณ์ต้องการจะบอกนัยยะอะไรเป็นเรื่องอ่ะเดี๋ยวไม่จบอีก เดี๋ยวดูนะอีเวนต์ถัดไปคือวันเกิดของเจ้าหญิงชาร์ลอต ซึ่งเจ้าหญิงชาร์ลอตก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไรหนึ่งใน กระแส ที่ว่ารู้สึกเจ้าหญิงชาร์ลอตจะหายไปเลย เดี๋ยววันเกิดเจ้าหญิงชาร์ลอตน่าจะวันที่2พฤษภาคมอะค่ะบางคนบอกโอ้ยนี่ก็ไปจับผิดเขาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จับผิดเนาะเพียงแต่ว่า อยากให้รู้ว่าตอนนี้เมืองนอกอะเขากำลัง ตามเรื่องอะไรกันอยู่กำลังสงสัยเรื่องอะไรกันอยู่มีข้อคิดเห็นยังไงมีความเห็นยังไง ตามว่าเมืองนอกเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวอะไรแค่นั้นเอง นะคะใครไม่ได้สนใจเรื่องราวพวกนี้ก็ข้ามคลิปนี้ไปนะแต่ถ้าใครสนใจก็จะคอยมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ เมืองนอกให้เขารู้ว่าเขาคิดยังไงคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง นะคะเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วยเพราะว่าประเทศอังกฤษอ่ะก็เป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจบอกเกือบทุกคลิปนะ เป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจคนอาจจะบอกว่า มหาอำนาจที่ไหนล่ะอ่ะเคยเป็นก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงสงครามโลกอ่ะ ฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งที่แบบเป็นตัวเอกของสงครามโลกก็คืออเมริกาและพอพูดถึงอเมริกาทีไรก็จะตามมาด้วยประเทศอังกฤษถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็น คู่ซีกันอะอเมริกาอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้า ประเทศอังกฤษอะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นอะมันย่อมส่งผลต่อ ประเทศอเมริกาและมันก็จะมีนัยยะไปถึงสงครามโลกด้วย คนบางคนก็บอกโอ๊ย พูดอะไรดูมันซีเรียสจังไม่อยากฟังก็ฟังผ่านหูไปละกันแล้วก็ มาคอยดูเรื่องราวเหตุการณ์ว่าต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนี้พอมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรอย่างเนี้ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดคือสมัยก่อนก็ว่าเชื่อมโยงแล้วนะแต่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็ตามไม่ทันใช่ปะ แต่พอมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยอะไรเกิดขึ้นจากฟากโลกหนึ่งอ่ะมันส่งผลมาถึงฟากโลกเราด้วยนะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปก็ เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะเพราะมันมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นนะ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มมากๆเดี๋ยวเดือนหน้ามีอีเวนต์เจ้าหญิงชาร์ลอตวันเกิดวันที่2พฤษภาคม แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าชายแฮร์รี่จะกลับประเทศอังกฤษ ก็มีสื่อหลายกระแสเลยบอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะไปดูซิพอได้ข่าวว่าหลานๆก็คือ ลูกๆของเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคทมีข่าวไม่สู้ดีเขาบอกเจ้าชายแฮร์รี่จะไปจับผิดเรื่องนี้ด้วย เมืองนอกเขาว่ามาอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีข่าวคราวอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปละกันนะส่วนเรื่องวันครบรอบแต่งงานเราใช้รูปขาวดำมาแต่ละคนมีความเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงหรือว่าเป็นเรื่องปกติของทางตะวันตกเขา ลองมาแชร์มุมมองความคิดเห็นกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ